สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ใกล้ตัวคนทำงานทุกคนในประเทศไทยกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ย มันก็เหมือนเป็นคู่มือกติกาพื้นฐานของโลกการทำงานเลยล่ะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะจริง ๆ แล้วในแต่ละวันที่เราทำงานกันเนี่ย มันมีกฎพื้นฐานอะไรที่คอยควบคุมดูแลชีวิตการทำงานของเราอยู่บ้างนะ การทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะพนักงาน หรือแม้แต่เป็นเจ้าของกิจการก็ตาม เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกสุดเลย กฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ และทำไมมันถึงได้สำคัญขนาดนั้น ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานก็คือกฎหมายที่เข้ามาตั้งมาตรฐานขั้นต่ำเอาไว้ เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งฝั่งนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม ไม่มีการเอาเปรียบกันจนเกินไป อย่างเรื่อง basic basic เลยก็คือ ชั่วโมงการทำงาน หรือค่าจ้างอะไรพวกนี้ครับ ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ มีการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขมาตลอดเวลาเลย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งเนี่ย มันสะท้อนภาพสังคมที่เปลี่ยนไปได้ดีมากๆเลยครับ อย่างล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีการเพิ่มสิทธิลากิจธุระอันจำเป็นเข้ามา ก็เพราะเห็นว่าชีวิตคนทำงานยุคใหม่มันซับซ้อนขึ้น มีเรื่องด่วนที่นอกเหนือจากการเจ็บป่วยได้ นี่แหละครับ คือหลักฐานชั้นดีว่ากฎหมายพยายามที่จะเติบโตไปพร้อมกับสังคมของเรา เอาละครับคำถามต่อมาก็คือ แล้วกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาใช้กับใครบ้าง ใครคือนายจ้าง แล้วใครคือลูกจ้าง ตามคำนิยามของกฎหมายกันแน่ ความแตกต่างสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ คือฝั่งของนายจ้างเนี่ยจะเป็นคนคนเดียวก็ได้ หรือจะเป็นบริษัทใหญ่โตก็ได้ แต่สำหรับฝั่งลูกจ้าง กฎหมายล็อกไว้เลยว่า ต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับ บริษัทหนึ่งจะไปรับจ้างเป็นลูกจ้างของอีกบริษัทหนึ่งในทางกฎหมายแรงงานเนี่ยทำไม่ได้นะครับ นี่เป็นจุดสำคัญมากๆ ที่ใช้แยกว่าสัญญาแบบไหนคือสัญญาจ้างแรงงานครับ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกการจ้างงานนะครับที่จะอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้ มันก็มีข้อยกเว้นอยู่บ้าง อย่างเช่น ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจบางแห่ง เขาก็มักจะมีกฎหมายหรือระเบียบเฉพาะของตัวเองดูแลอยู่แล้ว หรือบางกลุ่มงานที่มีลักษณะพิเศษมากๆ อย่างงานบ้าน งานเกษตร ซึ่งรูปแบบการทำงานมันต่างออกไป ก็จะถูกแยกไปใช้กฎเกณฑ์ที่เหมาะสมกับบริบทของงานนั้นๆ ค่ะ คราวนี้มาถึงเรื่องที่ใกล้ตัวเราแบบสุดๆ ในทุกๆวันกันบ้าง นั่นก็คือเรื่องของเวลาทำงานและเวลาพัก กฎหมายได้วางกรอบเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยครับ ตัวเลขแรกที่ต้องจำให้แม่นเลยคือ แปด ชั่วโมงครับ นี่คือเพดานสูงสุดของเวลาทำงานในวันปกติ ถ้าทำเกินจากนี้ไปเมื่อไหร่ มันจะถูกนับเป็นการทำงานล่วงเวลาทันที ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีค่าตอบแทนที่พิเศษออกไปด้วย แต่ว่าสำหรับงานบางประเภทที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ เช่นงานที่ต้องทำกับสารเคมีอันตราย หรือทำงานในที่สูงๆ กฎหมายก็ให้ความคุ้มครองเป็นพิเศษเลย โดยลดเพดานชั่วโมงทำงานลงมาเหลือไม่เกิน เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับสุขภาพในระยะยาวนั่นเองครับ และแน่นอนครับ พอทำงานมาสักพัก ร่างกายก็ต้องการการพักผ่อน กฎหมายเลยกำหนดไว้เลยว่า หลังจากที่ทำงานต่อเนื่องกันมาครบ ห้า ชั่วโมง นายจ้างต้องจัดเวลาพักให้ลูกจ้างอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงครับ จะพักรวดเดียวเลย หรือจะว่าแบ่งพักก็ได้นะ แต่รวมๆกันแล้วในวันนั้นต้องไม่น้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ การทำงานล่วงเวลาหรือ โอ ที เนี่ยจะมาบังคับกันไม่ได้นะครับ นายจ้างต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อน และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ต้องเป็นการยินยอมเป็นคราวๆไป ไม่ใช่การยินยอมครั้งเดียวแล้วใช้ได้ตลอดไป นี่คือการยืนยันสิทธิในการตัดสินใจของลูกจ้างเลยครับ และเมื่อมีการทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกติ ซึ่งเราได้ตกลงยินยอมไปแล้ว ค่าตอบแทนก็ต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราค่าจ้างปกติ ที่เราได้รับต่อชั่วโมงนะครับ นี่ก็คือค่าตอบแทนสำหรับเวลาและแรงงานที่เสียไปเพิ่มเติม นอกจากเวลาทำงานแล้ว เรื่องของค่าตอบแทนกับวันหยุดก็เป็นอีกหัวใจสำคัญของกฎหมายคุ้มครองแรงงานเหมือนกันครับ กฎหมายกำหนดวันหยุดไว้ สาม ประเภทหลักๆ นะครับ ก็คือวันหยุดตามประจำสัปดาห์ วันหยุดตามประเพณี หรือที่เราเรียกกันว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นแหละ แล้วเคยสงสัยไหมครับว่า ลาพักร้อนที่เราพูดๆกันเนี่ย จริง ๆ แล้วในภาษากฎหมายเขาเรียกว่าอะไร มันก็คือวันหยุดพักผ่อนประจำปีนี้เองครับ ซึ่งเป็นสิทธิที่จะได้รับเมื่อทำงานครบ หนึ่ง ปีแล้ว นอกเหนือจากวันหยุดแล้วนะครับ ก็ยังมีสิทธิในการลาประเภทต่างๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นลาป่วย ลาคลอด หรือลากิจธุระอันจำเป็น ซึ่งเป็นสิทธิที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในกฎหมายฉบับแก้ไขล่าสุด เพื่อให้มันสอดคล้องกับความจำเป็นในชีวิตจริงของเรามากขึ้นนั่นเอง มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญที่ทุกคนควรรู้ไว้ เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง เราจะมาสรุปสิทธิพื้นฐาน และความคุ้มครองที่สำคัญสำคัญกัน สไลด์นี้สรุปหน้าที่สำคัญของนายจ้างไว้ชัดเจนมากครับ ตั้งแต่การห้ามเรียกหลักประกัน อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ไปจนถึงหลักการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันระหว่างเพศ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของกฎหมายแรงงานนะ แต่เป็นหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานเลยทีเดียว และสไลด์นี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่า กฎหมายไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีบนกระดาษนะ แต่มันมีผลบังคับใช้ได้จริง ๆ คำพิพากษาของศาลฎีกานี้ได้ยืนยันหลักการสำคัญเลยว่า ข้อบังคับใด ๆ ที่เลือกปฏิบัติต่อลูกจ้างชายและหญิง แตกต่างกันโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรเนี่ย ถือว่าขัดต่อกฎหมายและไม่มีผลบังคับใช้ครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมทั้งหมดไปแล้วคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อก็คือ ความเข้าใจในกฎหมายคุ้มครองแรงงานนี้ จะช่วยปรับเปลี่ยนมุมมองและแนวทางในการทำงานประจำวันของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง นี่คือสิ่งที่เราทุกคนควรนำกลับไปคิดต่อกันนะครับ